รีวิว Samsung Galaxy A สองห้า ห้า จี เร็วแรง แรม แปด หน้าจอสวย Super AMOLED มาเริ่มต้นปีใหม่นะคะ ด้วยสมาร์ทโฟนระดับกลางกันก่อนเลยดีกว่านะคะสำหรับรุ่นนี้เลย Samsung Galaxy A สองห้า ห้า จี นั่นเองนะคะ เปิดตัวมาใหม่เลยนะ ก็ต้องบอกเลยว่าสำหรับรุ่นนี้นะคะ มีการพัฒนามาจากรุ่น A สองสาม ห้า จี ในเรื่องของหน้าจอที่ว้าวมากๆเลยนะคะ เขากระโดดขึ้นมาใช้เป็น Super AMOLED เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยได้จอที่สีสวยคมชัดมากๆเลยนะ นอกจากนั้นเนี่ยในส่วนของกล้องหลังเองนะคะ เขาก็ให้กันสั่น โอ ไอ เอส มาอีกด้วยนะ ถ้าเกิดว่าใครกำลังมองหาสมาร์ทโฟนระดับกลางนะคะ ตัวนี้น่าสนใจทีเดียวไปดูกันต่อเลย มาพูดกันถึงเรื่องของดีไซน์บ้างดีกว่านะคะ รุ่นนี้เนี่ยมีออกมาให้เลือกถึง สอง สีด้วยกันนะคะ ก็คือสีดำนะคะ ชื่อว่า Blue Black นะ แล้วก็ตัวนี้เป็นสีฟ้านะคะ ชื่อว่า Blue เฉยๆเลยแค่นั้นนะคะ ในส่วนของดีไซน์ภาพรวมนะ ถ้าเกิดมองไปแวบแรกเนี่ยยังคงคอนเซปต์ของดีไซน์แบบ flagship อยู่นะคะ ก็คือเป็นกล้องเนี่ยเรียงลงมาแบบนี้ แล้วก็ยังเป็นขอบที่ตัดตรงแบบนี้อยู่นะคะ แต่ว่ามีจุดที่พิเศษเพิ่มขึ้นมานะคะ ในฝั่งของปุ่มเพิ่มลดเสียงกับปุ่ม power เนี่ย เขาจะมีส่วนเสริมที่เรียกว่า Key Island ขึ้นมา คือมันจะนูนขึ้นมาแบบนี้เล็กน้อยนะคะ ก็คือเหมือนชูขึ้นมาให้เราหาปุ่มได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ ก็จะเพิ่มขึ้นมาตรงนี้เลย ในส่วนของความหนาของตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ แปดจุดสาม มิลนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด กรัมนะ ฝาหลังเนี่ยก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่อ่ะเป็นลายที่ใหม่อาจจะแบบไม่เคยผ่านตาไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นลายใหม่เลย คือเป็นลายตารางนั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นลายที่แบบพอมองมองเหลือบๆอะบางจุดมารู้สึกว่ามันก็ดูเหมือนสามมิติเหมือนกัน มันเป็นตารางที่มันแบบไม่ได้เรียบๆเพนๆไปซะทีเดียวนะคะ มีการแบบเล่นแสงบางจุดก็ดูเหมือนเป็นดอทยิบๆเหมือนกันนะคะ สวยงามเลยนะ แล้วก็ผิวสัมผัสด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นแบบผิวด้านเรียบรื่นนั่นเองนะคะ มาพูดถึงหน้าจอบ้างดีกว่านะคะ เป็นจุดที่พัฒนาขึ้นมาจากในรุ่นของ A สองสาม ห้า จี เยอะทีเดียวเลยนะ เพราะว่ารุ่นก่อนเนี่ยให้ panel เป็น แอล ซี ดี นั่นเองนะคะ ส่วนรุ่นนี้เนี่ยเขาใช้เป็น Super AMOLED เลยนะคะ ขนาด หกจุดห้า นิ้วและความละเอียดเนี่ยระดับ Full เอช ดี Plus อีกด้วย อัตรา refresh rate ก็สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลย นอกจากนั้นเนี่ยความสว่างสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน นิตนะคะ เพราะฉะนั้นรุ่นนี้เนี่ยได้ความแบบสวยคมชัดสีสดมากๆเลยค่ะ มาดูดีไซน์รอบตัวเครื่องกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มจากในส่วนของหน้าจอก่อนเลย หน้าจอเนี่ยเขาดีไซน์เป็นแบบรอยแหว่งหยดน้ำแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นส่วนของกล้องหน้าอยู่ตรงกลางด้านบนเลยนะ แล้วก็มาต่อกันที่ทางด้านขวาของตัวเครื่องนะคะ ก็จะมีในส่วนของ Key Island นะคะ อันนี้ให้ดูแบบชัดๆเลยว่ามันจะนูนขึ้นมาแบบนี้ เป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงนะคะ แล้วก็เป็นปุ่ม power ที่สแกนลายนิ้วมือในตัวอีกด้วยนะคะ ตอนที่ด้านซ้ายของตัวเครื่องเลยนะ จะเป็นในส่วนของถาดใส่ซิมจะซ่อนอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นแบบไฮบริดนะ ก็คือเลือกได้ระหว่างจะใส่เป็นนาโนซิมสองช่อง หรือว่าจะใส่คู่กับ micro เอส ดี card หนึ่ง ช่อง แล้วก็นาโนซิมอีกหนึ่งช่องก็ได้เช่นกันนะคะ ซึ่งเพิ่ม micro เอส ดี card เนี่ยได้สูงสุดอยู่ที่หนึ่งเทราไบต์เลย ด้านบนนะคะ มีไมค์ตัดเสียงรบกวนให้หนึ่งตัวนะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของช่องเสียบหูฟังขนาด สามจุดห้า ถัดมาเป็นรูไมโครโฟนนะคะ เป็นช่องเสียบชาร์จแบบ ยู เอส บี Type C แล้วก็ถัดมาเป็นลำโพงนั่นเองนะ ต่อที่ด้านหลังเลย ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นโมดูลกล้องเรียงกันลงมาแบบนี้ แล้วก็มีไฟแฟลชมาให้นั่นเองค่ะ มาพูดถึงสเปคกันเลยดีกว่านะคะ ชิปเซตใช้เป็น Exynos หนึ่งสองแปดศูนย์ นะ ระบบปฏิบัติการ Android สิบสี่ ที่ครอบทับด้วย One ยู ไอ สิบหก นั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของแรมเนี่ยให้มาถึง แปด กิกเลยนะ แล้วก็เพิ่มแรมพัดได้อีก แปด กิกด้วยนะคะ ก็คือใช้งานรวมๆได้ถึง สิบหก กิกเลย รอมนะคะให้มาถึง สองร้อยห้าสิบหก กิกนะ แล้วก็สามารถเพิ่มนะคะในส่วนของ Micro เอส ดี card ได้อีก หนึ่ง เทราไบต์เลยนั่นเองค่ะ แบตเตอรี่ให้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะคะ ก็คือเพียงพอต่อการใช้งานตลอดทั้งวันนะ แล้วก็ สามารถรองรับชาร์จเร็วอยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์อีกด้วยค่ะ มาพูดถึงกล้องกันเลยดีกว่านะคะ ในส่วนของกล้องเนี่ย กล้องหลังให้มาถึง สาม เลนส์ด้วยกันนะคะ โดยที่กล้องหลัก ห้าสิบ ล้านนะคะ มาพร้อมกับกันสั่น โอ ไอ เอส นั่นเองนะ อันนี้คือเป็นตัวชูเลยนะคะ แล้วถัดมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเลนส์ Ultra Wide ก็มีมาให้ด้วยนะ แล้วก็ได้ความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านนั่นเองนะคะ มุมภาพเนี่ยกว้างถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเลย และสุดท้ายเป็นเลนส์ macro นะคะ สอง ล้านพิกเซลนั่นเองนะ รู้สึกว่ากล้องหลังที่ให้มาเนี่ยถือว่าแบบครบนะคะ ครบทุกอย่างที่เราต้องการแหละที่มันแบบว่าครอบคลุมแหละในส่วนของกล้องหน้านะคะ ก็มีการเพิ่มความละเอียดขึ้นมานะคะ จากเดิมนะ กลายเป็น สิบสาม ล้านพิกเซลนะคะ จากเดิมอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนั่นเองนะ ถ้าเทียบกับตัวของ เอ สอง สาม ห้า จี แล้วนะ ถือว่ามีการพัฒนาขึ้นมาให้นะ แล้วคือบอกเลยว่ากล้องสวยมากจริงๆนะคะ ลองถ่ายเล่นดูแล้วนะ รู้สึกว่าสีตรงเลยนะคะ แล้วก็สามารถปรับนะคะ ในส่วนของแบบ Beauty ได้ด้วยนะคะ แต่ว่า Beauty เนี่ยอาจจะไม่ได้ปรับละเอียดแบบอุ้ยเป็นตาหูจมูกปากอะไรขนาดนั้นนะคะ เป็นแบบปรับผิวเรียบเนียนภาพรวมได้นะ แต่หมายว่าถือว่าสวยแล้วนะ แล้วก็สีก็คือสวยเลยอะ่ะ คือถ่ายมาแล้วแบบเออแบบชอบนะคะ ในเรื่องของกล้องเนี่ยถือว่าดีเลยทีเดียว นอกจากนั้นนะคะ กล้องหน้านะ ในส่วนของภาพบุคคลเนาะ เราก็เลือกแบบความละลายหลังได้นะ ว่าต้องการระดับไหน และอีกอันนึงที่น่าสนใจเลยคือสามารถปรับให้ภาพมันกว้างขึ้นได้ เหมือนเราอยากจะเซลฟี่กับเพื่อนแล้วเก็บให้มันมากขึ้น เขาก็จะมีให้เรากดนะคะ มันก็จะกว้างขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของการถ่ายวิดีโอนะคะ สามารถถ่ายได้สูงสุดถึงระดับ โฟร์ เค สามสิบ เฟรมเลย แต่ถ้าเกิดว่าใครนะคะ อยากจะใช้ในส่วนของกันสั่นนะ ก็จะได้สูงสุดอยู่ในระดับ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมนั่นเองค่ะ และนอกจากนั้นนะ ก็จะมีในส่วนของฟีเจอร์นะคะ พวก เอ ไอ โหมดต่างๆเนี่ยมาให้เล่นอีกด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Single Take นะคะ อันนี้นะคือกดทีเดียวได้ทั้งวิดีโอภาพนิ่งแบบหลายๆแบบนะคะ ก็คือ เอ ไอ คิดให้เนาะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของ Fun Mode เอ อาร์ Zone เนี่ยก็มีมาให้เล่นอีกเช่นกันค่ะ มาพูดถึงในการเล่นเกมนะคะ แล้วก็รับชมคอนเทนต์ต่างๆบ้างดีกว่านะคะ เล่นเกมเนี่ยมาไป test มาแล้วนะคะ เป็นเกม พับ จี Mobile นั่นเองนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าตั้งค่ากราฟิกนะคะ ได้สูงสุดนะคะ ในระดับ เอช ดี เท่านั้นนะ ก็จะคือจะไปมากกว่านี้ไม่ได้แหละ จะไม่รองรับนะคะ ส่วน frame rate เนี่ยดึงให้สูงได้นะ แล้วก็ในเรื่องของการเล่นนะคะ สามารถเปิด gyroscope นะคะ คือโยกอย่างเงี้ยได้นะ แล้วก็ถือว่าโอเคเลยอ่ะ ยิงได้ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ในการเล่นเกมเนี่ยถือว่าโอเคนะผ่าน แล้วก็อาจจะไม่เหมาะกับในส่วนของเกมที่กราฟิกสูงแบบจ๋าๆมากนักนะ แต่ถ้าเกิดทั่วๆไปเนี่ยหมายว่าไม่มีปัญหาเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ YouTube นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าภาพเนี่ยแน่นอนว่ามันสวยขึ้นมากๆและภาพมันคมชัดดีเลย เสียงก็ถือว่าดีเลยนะคะ ได้ลำโพงคู่ด้วยนะ เสียงก็ถือว่าฟังชัดเลย เดี๋ยวเราลองฟังกันดูนะคะ
ก่อนเคยผ่านเรื่องราวที่มีความสุขและทุกข์ใจ ฤดูร้อนกำลังจะผ่าน
อืม แค่นี้พอเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ <laughs> มาสรุปกันเลยดีกว่านะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นสมาร์ทโฟนระดับกลางตัวแรกของปีนี้เลยนะ ที่เราได้มารีวิวนะคะ แล้วก็ถือว่ามีการพัฒนานะคะ ขึ้นมาจากรุ่นก่อนนะคะ อย่างตัวของ A สองสาม ห้า จี นะมาว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะ จุดเด่นหลักๆเลยนะคะ ก็คือในเรื่องของหน้าจออันนี้เนี่ยคือพัฒนาขึ้นมาเยอะมาก เพราะว่าเปลี่ยนเป็น Super AMOLED ให้เลยนะ ความคมชัดเนี่ยแน่นอนว่ามันดีกว่ามากๆเลยนะคะ ภาพหรือการรับชมคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยโอเคเลยแบบสีงามสวยงามคมชัดสีสดนั่นเองนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยในเรื่องของกล้องเองก็พัฒนาขึ้นมาให้เช่นกันกล้องหน้าเนี่ยเพิ่มให้กลายเป็น สิบสาม ล้านเลยนะ นอกจากนั้นเนี่ย Ultra Wide ก็พัฒนาเพิ่มขึ้นให้เหมือนกันนะคะ ก็กลายเป็น แปด ล้านนั่นเองนะ แล้วก็ยังมีในส่วนของเรื่องของดีไซน์ตรงนี้เล็กน้อยนะคะ ดีไซน์ก่อนจะเป็นในเรื่องของเป็นอ่า Infinity V แต่อันนี้จะเป็น Infinity U นะคะ ในเรื่องของกล้องหน้าตรงนี้นะ แล้วก็มีในเรื่องของความบางก็คือบางมากขึ้นจากรุ่นก่อนอีกด้วย หมายว่าก็ถือว่าพัฒนาในหลายๆจุดเพิ่มขึ้นมาเลย ดีไซน์ก็มีการปรับตรงนี้เพิ่มขึ้นมาให้สวยงามมากขึ้น ลวดลายด้านหลังก็มีความสวยงามแปลกใหม่มากขึ้นอีกด้วยนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนตัวกลางๆนะคะ ที่เริ่มต้นของแบบปีนี้นะคะ ที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะ โดยที่ราคาของเขานะคะ เปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองค่ะ โดยที่ก็หาซื้อได้เลยนะคะ ตั้งแต่วันนี้นะ เพราะเขาเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทางเว็บไซต์นะคะของ Samsung dot com เอง หรือว่าตามช่องทางของตัวแทนจำหน่ายต่างๆ แล้วก็ทางช็อปของ Samsung เองได้อีกเช่นกันค่ะ ยังไงถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะคะ แล้วก็เกิดว่าใครยังไม่กดติดตามนะคะ ยังไม่กด subscribe ฝากกด subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ แล้วก็มารอพบกันในคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นเครื่องไหนเนาะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย